จับตามองให้ดี ปีหน้าระวัง บาบาวานก้าทำนายปี สองพันยี่สิบหก โลกจะสั่นสะเทือน คำทำนายที่กำลังจะเป็นจริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแสงธรรมนำปัญญา แหล่งรวมข้อธรรมคำสอนดีๆ ที่ช่วยเติมพลังใจ เปิดมุมมองใหม่ และนำพาปัญญาให้สว่างไสวในทุกๆวัน ขอให้ทุกคลิปที่ท่านได้รับชม เป็นเหมือนแสงแห่งความสงบ ที่คอยชี้ทางและปลอบประโลมใจในวันที่เหนื่อยล้า หากชอบเนื้อหาธรรมะที่อบอุ่น เรียบง่ายและเข้าใจง่าย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอในหัวข้อ น่าจับตามองปีหน้าระวัง บาบาวานก้าทำนายปี สองพันยี่สิบหก โลกจะสั่นสะเทือน คำทำนายระดับโลกที่กำลังจะเป็นจริง ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ทุกครั้งที่โลกหมุนไปข้างหน้า มักจะมีใครบางคนที่จะลุกขึ้นมาเตือนมนุษย์ให้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามา หนึ่งในนั้นคือหญิงชราตาบอดจากบัลเกีย ผู้คนทั้งยุโรปเรียกเธอว่าบาบาวานกา เธอไม่ใช่เพียงคนธรรมดา แต่เป็นบุคคลที่เชื่อกันว่ามองเห็นอนาคตได้อย่างลึกลับ และแม่นยำจนน่าขนลุก ตั้งแต่เธอยังมีชีวิตอยู่ จนถึงหลังความตาย ชื่อของเธอยังคงถูกกล่าวถึงไม่เว้นแต่ละปี เพราะคำทำนายหลายข้อที่เธอพูดไว้ได้เกิดขึ้นจริงอย่างไม่น่าเชื่อ บาบาวานกาเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ในครอบครัวยากจนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เธอสูญเสียดวงตาไปตั้งแต่วัยเด็ก หลังจากถูกพายุทรายพัดเข้าใส่ดวงตาอย่างรุนแรง หลังจากเหตุการณ์นั้นเอง เธอกลับเริ่มมีสัมผัสพิเศษ พูดถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น เห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และค่อยๆกลายเป็นหญิงผู้เป็นที่เคารพในดินแดนบอลข่าน คำพูดของเธอมักเป็นประโยคสั้นแต่กินใจ คล้ายปริศนา จนใครต่อใครต้องจดไว้ตีความในภายหลัง หลายคนคงเคยได้ยินว่า เธอกำลังทำนายเหตุการณ์ใหญ่ของโลก เช่น เหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น การเกิดสึนามิปี สองพันสี่ การล่มสลายของสหภาพโซเวียต และแม้แต่การระบาดของโรคร้ายที่ทำให้โลกต้องหยุดชะงัก ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ชื่อของบาบาไม่เคยเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ จนกระทั่งมีคนย้อนกลับมาค้นในสมุดคำทำนายของเธออีกครั้ง และพบข้อความหลายบรรทัดที่พูดถึงปี สองพันยี่สิบหก ปีที่เธอระบุว่าโลกจะเปลี่ยนจากภายในอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปี สองพันยี่สิบหก กำลังจะมาถึง และสิ่งที่เธอพูดไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน เริ่มถูกนำมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริงในปัจจุบัน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนตีความว่านี่อาจเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจโลก ปีที่เศรษฐกิจและเทคโนโลยีจะผลัดใบจากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่ง และเป็นปีที่มนุษย์ต้องเผชิญกับความจริงว่า โลกนี้ไม่ได้อยู่ในสมดุลเหมือนเดิมอีกต่อไป บาบาวานก้าเคยกล่าวไว้ว่า ปีแห่งการสั่นสะเทือนของผู้นำผู้มีอำนาจจะเปลี่ยนมือจากตะวันตกไปสู่ตะวันออก ประโยคนี้เคยถูกมองว่าเป็นเพียงถ้อยคำกว้างๆ แต่เมื่อเรามองโลกในตอนนี้ จะเห็นว่ามันเริ่มปรากฏอย่างชัดเจน ประเทศในเอเชียเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว จีน อินเดีย และกลุ่มประเทศบริกส์ขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ในขณะที่อำนาจของโลกตะวันตก เริ่มสั่นคลอนจากปัญหาภายใน ทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม สิ่งที่เธอพูดไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน จึงเหมือนกำลังค่อยๆ ปรากฏขึ้นช้าแต่มั่นคง เมื่ออำนาจของโลกเปลี่ยนมือ ย่อมหมายถึงสมการใหม่ของมนุษยชาติ เงินตรา พลังงาน เทคโนโลยี และทรัพยากรธรรมชาติ จะถูกจัดสรรใหม่ทั้งหมด บางประเทศจะร่ำรวยขึ้น บางประเทศจะตกต่ำ และผู้คนจำนวนมากอาจต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะสิ่งที่เคยมั่นคงอาจไม่มั่นคงอีกต่อไป ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นปีที่โลกเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการทดสอบ ยุคที่ผู้มีอำนาจเก่าต้องวางมือ และผู้มีพลังใหม่จะก้าวขึ้นมาแทนที่ มีอีกตอนหนึ่งในคำทำนายของบาบาที่กล่าวไว้ว่า แสงใหม่จะถูกค้นพบ แต่จะมาพร้อมความร้อนที่โลกไม่เคยรู้จัก ประโยคนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่า เธอกำลังพูดถึงอะไร บางคนตีความเป็นพลังงานรูปแบบใหม่ บางคนเชื่อว่าเป็นคำเตือนเรื่องภัยธรรมชาติ เพราะในช่วงไม่กี่ปีมานี้ โลกเริ่มเผชิญกับคลื่นความร้อนที่รุนแรงขึ้น อุณหภูมิพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ น้ำแข็งทั่วโลกละลาย และระบบนิเวศหลายแห่งกำลังเปลี่ยนไปอย่างน่ากังวล นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับเรียกช่วงเวลานี้ว่า จุดเปลี่ยนของโลก เพราะถ้าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จะเกิดผลกระทบที่ย้อนกลับไม่ได้อีกต่อไป ในอีกด้านหนึ่ง มีผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีบางกลุ่ม เชื่อว่าคำว่าแสงใหม่ของบาบาวอกลาอาจหมายถึงพลังงานฟิวชั่น หรือพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่มนุษย์กำลังเร่งวิจัย หากสำเร็จมันจะพลิกโฉมหน้าใบมนุษย์ มนุษย์จะไม่ต้องพึ่งน้ำมันหรือถ่านหินอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะสร้างความเสี่ยงครั้งใหญ่ เพราะพลังงานชนิดนี้มีความร้อนสูงมหาศาล หากควบคุมไม่ได้ ผลลัพธ์อาจเป็นหายนะระดับดาวเคราะห์ คำทำนายของเธอจึงเหมือนเป็นคำเตือนสองแง่สองง่าม บอกเราว่าสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความก้าวหน้าอาจแฝงด้วยความอันตราย เมื่อพูดถึงคำทำนายเรื่องเทคโนโลยี บาบาวานก้ายังพูดไว้ด้วยว่า มนุษย์จะเริ่มสร้างมนุษย์อีกแบบ ซึ่งไม่ใช่เลือดเนื้อ แต่มีจิตสำนึก หากเรามองจากปัจจุบัน จะเห็นว่ามันตรงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ยุคของ เอ ไอ และหุ่นยนต์อัจฉริยะกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว เอ ไอ หลายตัวมีความสามารถคิด และตอบสนองราวกับมีชีวิต บางระบบถึงขั้นสามารถสร้างผลงานศิลปะ แต่งเพลง หรือเขียนเรื่องราวด้วยอารมณ์ใกล้เคียงมนุษย์ นักปรัชญาหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้า เอ ไอ มีจิต มนุษย์ยังเป็นผู้ควบคุมอยู่หรือไม่ คำทำนายของบาบาวานก้าไม่ได้เพียงเตือนเรื่องอนาคตทางเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนคำถามทางจิตวิญญาณว่า มนุษย์จะรับผิดชอบสิ่งที่ตนสร้างได้มากแค่ไหน ปี สองพันยี่สิบสาม อาจเป็นปีที่เส้นแบ่งระหว่างชีวิตจริงกับชีวิตจำลองเพี้ยนมัว และอาจเป็นปีที่มนุษย์ต้องเลือกทิศทางของตัวเองอย่างเด็ดขาด คำทำนายอีกข้อหนึ่งของเธอ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่คนถือเงินเทาแต่ไม่มีค่า ผู้มีศรัทธาเท่านั้นที่จะอยู่รอด ถ้อยคำนี้ชวนให้คิดถึงสภาวะโลกในตอนนี้ เมื่อเงินตราเริ่มไม่มีค่าคงที่ เศรษฐกิจโลกผันผวน และเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาแทนที่ระบบเก่า บางประเทศกำลังเผชิญภาวะเงินเฟ้อรุนแรง บางประเทศหนี้ท่วม บางคนเริ่มกลับไปใช้ของแลกของ และบางกลุ่มเริ่มหันกลับมาพึ่งธรรมะ เพราะเชื่อว่าสิ่งที่มั่นคงที่สุดไม่ใช่เงิน แต่คือจิตใจที่ไม่หวั่นไหว บาบาวันกล้าอาจกำลังบอกเราว่า มนุษย์กำลังเข้าสู่ยุคที่วัดกันด้วยศีลธรรม ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่ผู้ที่มีความดีในใจจะเป็นผู้รอดจากความวุ่นวายทั้งหมด หากมองจากมุมหนึ่งจะเห็นว่าคำทำนายของเธอไม่ได้เป็นเพียงการคาดการณ์เหตุการณ์ลึกลับ แต่คือการเตือนให้มนุษย์กลับมามองตนเอง เรากำลังใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ แข่งขัน สะสม แต่กลับลืมถามตนเองว่าเราใช้ชีวิตเพื่ออะไร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อาจเป็นปีที่มนุษย์ต้องยุติและทบทวน เพราะเมื่อทุกอย่างเปลี่ยน สิ่งเดียวที่คงอยู่คือใจของเราเอง เมื่อโลกเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินควบคุม มนุษย์จำนวนมากเริ่มรู้สึกเหมือนหลงอยู่ในกระแสที่ไม่อาจหวนกลับ บาบาวันกล้าเคยพูดไว้อีกว่า เมื่อความมืดครอบงำ ผู้คนจะหันหาความสว่างจากภายในตนเอง ประโยคนี้อาจเป็นคำเตือนถึงยุคที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ยุคที่เทคโนโลยีและความสะดวกสบายพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แต่จิตใจของคนกลับว่างเปล่า และเหนื่อยล้าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน โลกภายนอกเจริญขึ้น ทว่าภายในกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจ หลายปีมานี้เราเห็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นทั่วโลก ผู้คนเริ่มหันมาสนใจการทำสมาธิ การปฏิบัติธรรม การเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล และการตื่นรู้ในจิตสำนึกมากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศใด ศาสนาใด ต่างเริ่มพูดภาษาเดียวกัน คือการกลับมาหาตัวตนที่แท้จริง เหมือนกับที่บาบาวันกล้าเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อโลกตกอยู่ในความมืด ผู้คนจะเริ่มเห็นแสงแห่งจิตใจ นั่นคือช่วงเวลาที่เรากำลังเดินเข้าสู่ในตอนนี้ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเข้มข้นกว่าที่ผ่านมา ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อว่าจะมั่นคง ทั้งระบบการศึกษา การเมือง ศาสนา และเศรษฐกิจ หลายสิ่งจะถูกเปิดเผย หลายสิ่งจะพังทลาย เพื่อให้สิ่งไม่ได้เกิดขึ้นแทนที่ และนั่นอาจเป็นสิ่งที่บาบาวันกล้าพยายามเตือนให้เราเตรียมใจไว้ตั้งแต่หลายสิบปีก่อน นักวิเคราะห์บางคนเปรียบเทียบช่วงนี้กับการเข้าสู่ยุคตื่นรู้ทางจิต หรือ spiritual awakening ซึ่งไม่ได้หมายถึงเรื่องเหนือธรรมชาติถัก แต่หมายถึงการที่มนุษย์เริ่มมองเห็นความจริงว่า ชีวิตนี้ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อสะสมสิ่งของหรือเงินทอง แต่เพื่อเรียนรู้ เข้าใจ และอยู่ร่วมกันอย่างมีสติ การที่ผู้คนทั่วโลกเริ่มสนใจพลังบวก พลังจิต การสวดมนต์หรือการใช้ความเงียบเพื่อเยียวยาใจ ล้วนเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานโลก ที่ตรงกับสิ่งที่บาบาวันกล้ากล่าวว่า โลกจะไม่เหมือนเดิม เพราะผู้คนจะเปลี่ยนจากภายใน เธอยังเคยพูดถึงเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่อาจรุนแรงขึ้นในช่วงเวลานี้ว่า พื้นดินจะสั่น น้ำจะเอ่อล้น และไฟจะลุกขึ้นจากที่ไม่ควรมี หลายคนตีความว่าเป็นคำเตือนถึงภัยธรรมชาติที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เอง ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นชัดเจนแล้วว่า โลกกำลังส่งสัญญาณเตือนครั้งแล้วครั้งเล่า แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด พายุ และน้ำท่วมในหลายภูมิภาคกำลังเพิ่มขึ้นในความถี่และความรุนแรง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่คือผลจากความไม่สมดุลที่เราสร้างขึ้น แต่บาบาวันกล้าไม่ได้พูดเพียงด้านมืดเท่านั้น เธอมักจะฝากแสงแห่งความหวังไว้ในทุกคำเตือน เธอพูดว่าเมื่อความมืดที่สุดจะผ่านพ้น แสงแห่งยุคใหม่จะเริ่มขึ้น หมายความว่าความวุ่นวายที่เราเผชิญในตอนนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลาย แต่เพื่อผลักให้มนุษย์กลับมาเรียนรู้และอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง ปี สองพันยี่สิบหก จึงอาจไม่ใช่ปีแห่งการหายนะ แต่เป็นปีแห่งการชำระล้าง เพื่อเปิดทางให้พลังใหม่ พลังแห่งความเข้าใจและความเมตตาเข้ามาแทนที่ ในด้านเศรษฐกิจ บาบาได้พูดถึงยุคที่เงินจะไร้ค่า ซึ่งนักคิดหลายคนตีความว่า โลกกำลังเข้าสู่ยุคของระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เงินสดอาจหมดความหมาย และระบบเศรษฐกิจใหม่จะเกิดขึ้น ที่ไม่อิงกับทองคำหรือธนาคารแบบเดิม แต่ผูกกับความเชื่อถือ ความไว้วางใจ และพลังของจิตใจผู้คน โลกจะไม่วัดค่าคนด้วยจำนวนเงินในบัญชีอีกต่อไป แต่จะเริ่มมองที่คุณค่าภายใน ความสามารถและพลังของการสร้างสรรค์ เมื่อพิจารณาคำพูดของเธอในบริบทนี้ มันชัดเจนว่าศรัทธาที่บาบาวันกล้ากล่าวถึงไม่ได้หมายถึงศาสนาเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงพลังแห่งความเชื่อที่อยู่ในใจมนุษย์ ผู้ที่เชื่อมั่นในความดี ผู้ที่มีจิตมั่นคงไม่หวั่นไหวกับการเปลี่ยนแปลง จะเป็นผู้ที่ยืนหยัดได้ในทุกยุคทุกแห่ง การสั่นสะเทือนนี้หลายคำทำนายของเธอยังกล่าวถึงการกลับมาของความจริง เธอพูดว่าสิ่งที่ถูกซ่อนจะถูกเปิดเผย และสิ่งที่เคยเชื่อว่าแน่แท้อาจไม่จริง อาจหมายถึงการเปิดโผงข้อมูลระดับโลก การเปลี่ยนมุมมองทางสังคม การตื่นรู้ของทุกคนที่เริ่มเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังม่านของข่าวสารและการเมือง คำพูดนี้กำลังสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในยุคข้อมูล ข่าวที่ความจริงไม่อาจถูกปิดได้อีกต่อไป ทุกคนสามารถเป็นสื่อเองได้ ทุกเสียงมีพลัง และทุกเรื่องสามารถถูกเปิดเผยได้เพียงปลายนิ้ว นั่นคือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่บาบาวันกล้าอาจกำลังพูดถึง ยุคที่คนเริ่มค้นหาความจริงภายในมากกว่าจากสิ่งที่เห็นด้วยตา เธอเคยพูดไว้ว่า คนจะมองเห็นได้แม้ไม่มีตา ซึ่งอาจหมายถึงการตื่นรู้ในใจ มองเห็นด้วยจิตมากกว่าการเห็นด้วยสายตามนุษย์ จะเริ่มเข้าใจว่าความจริงแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่อยู่ที่ความเข้าใจภายใน คำทำนายของเธอยังพูดถึงพลังแห่งความสามัคคี เธอบอกว่าจะมีวันที่คนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาภาษามาจับมือกัน เพราะรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่กันและกัน แต่คือความไม่เข้าใจ ประโยคนี้ให้ความหวังว่า แม้โลกจะผ่านความขัดแย้ง การแบ่งแยกและสงครามมานับไม่ถ้วน แต่สุดท้ายมนุษย์จะกลับมาเห็นคุณค่ากันและกันอีกครั้ง เหมือนกันกับการกลับบ้านหลังจากหลงทางมานานปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมพลังครั้งใหม่ โลกอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในแง่การปกครองหรือเทคโนโลยี แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันอาจเป็นปีที่ผู้คนเริ่มตื่นจากความฝันยาวนานของวัตถุนิยม และหันกลับมาหาความเรียบง่าย ความสงบ และความเข้าใจในชีวิต เมื่อเราอ่านคำทำนายของบาบาวังก้าในมุมนี้ จะพบว่าแท้จริงแล้ว เธอไม่ต้องการให้ใครกลัว แต่ต้องการให้เราตระหนัก เธอเตือนให้มนุษย์รู้ว่าโลกไม่ได้จะล่มสลายจากไฟหรือสงคราม แต่อาจล่มสลายจากความมืดในใจคน ถ้าเรายังไม่รู้จักให้อภัย ยังไม่รู้จักแบ่งปัน และยังมองกันด้วยความเกลียดชัง เธอจึงพูดว่า อย่ากลัวสิ่งที่กำลังจะมา จงกลัวตัวเพียงความมืดในใจของตนเอง ถ้อยคำนี้กลายเป็นคำสอนสำคัญที่ศรัทธานำไปใช้เตือนสติ เพราะต่อให้โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไปเพียงใด ถ้าใจยังสว่างเราก็ยังอยู่ได้อย่างมั่นคง แต่ถ้าใจมืดแม้โลกจะสวยงามเพียงใด เราก็ไม่อาจเห็นความสุขได้ ท้ายที่สุด คำทำนายของบาบาวังก้าไม่ได้เพียงเป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคตเท่านั้น แต่คือกระจกสะท้อนความจริงของมนุษย์ เธออาจต้องการให้เรามองเห็นว่า โลกภายนอกที่วุ่นวายไม่ต่างจากจิตใจของเราที่สับสน และเมื่อเรากลับมาสงบได้ โลกภายนอกก็จะสงบตามไปด้วย ปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่ปีแห่งการหายนะ แต่เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนผ่านยุคเก่าสู่ยุคใหม่ การล้างพลังงานเก่าที่เต็มไปด้วยความโลภและความหลง เพื่อเปิดทางให้พลังใหม่ พลังแห่งความเข้าใจและความเมตตาเข้ามาแทนที่ บาบาวังก้าก็อาจอยู่ในใจผู้คนทั่วโลก เธอไม่เคยบอกให้เรารอปาฏิหาริย์ แต่ให้เราเป็นปาฏิหาริย์นั่นเอง ด้วยการทำดี คิดดี และส่งพลังแห่งแสงสู่คนรอบข้าง เธอพูดว่า เมื่อคนหนึ่งสว่าง ความมืดนับพันก็หายไป นั่นคือพลังของมนุษย์ที่แท้จริง ดังนั้นหากปี สองพันยี่สิบหก มาถึง อย่ากลัวสิ่งที่โลกจะนำมาให้ เพราะทุกสิ่งล้วนเกิดเพื่อปลุกให้เราตื่น ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตปีนี้อย่างมีสติ ใช้ชีวิตด้วยความดี ความเข้าใจ และศรัทธาในแสงในตนเอง เพราะอนาคตของโลกไม่ได้อยู่ที่ผู้นำหรือเทคโนโลยี แต่อยู่ที่หัวใจของเราทุกคน เมื่อมองมาจากมุมสูง โลกทั้งใบอาจดูเหมือนเล็กลงเพราะเทคโนโลยี แต่แท้จริงแล้วโลกกำลังขยายในด้านจิตวิญญาณ เราเริ่มเชื่อมต่อกันด้วยความรู้สึกมากกว่าคำพูด เริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การปล่อยวาง บาบาวังก้าได้ทิ้งคำไว้ว่า เมื่อมนุษย์รู้จักปล่อยโลกจะได้พัก และนั่นอาจเป็นบทสรุปของคำทำนายทั้งหมด โลกอาจกำลังเปลี่ยนไปในทางที่คาดไม่ถึง แต่ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นไร หากใจเราสงบ เราจะเห็นทุกสิ่งชัดขึ้น ความกลัวจะกลายเป็นปัญญา ความทุกข์จะกลายเป็นบทเรียน และทุกการเปลี่ยนแปลงจะกลายเป็นประตูสู่ความเข้าใจใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก จึงอาจไม่ใช่ปีแห่งการสิ้นสุด แต่เป็นปีแห่งการตื่นรู้ของมนุษย์ทั้งโลก และเมื่อวันนั้นมาถึง ขอให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของแสงนั้น คือแสงที่เริ่มจากใจ แผ่ขยายออกไปยังคนรอบข้าง แสงที่ไม่ต้องดัง แต่อ่อนโยนและมั่นคง แสงที่บาบาวังก้าตัดเห็นล่วงหน้ามานานแล้วว่า วันหนึ่งมนุษย์จะกลับมารู้จักคำว่ารักอีกครั้ง จงจำไว้ว่า โลกจะเปลี่ยนอย่างไรไม่สำคัญ เท่ากับว่าเราเปลี่ยนตัวเองได้หรือไม่ เพราะคำทำนายใดจะไม่มีความหมายเลย หากเรายังไม่ยอมตื่นจากความหลง เมื่อเราตื่นแล้วเราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดเพื่อให้เราเรียนรู้ที่จะรัก เข้าใจ ให้อภัย และก้าวข้ามความกลัวที่เคยครอบงำ นี่คือสารที่ซ่อนอยู่ในคำทำนายของหญิงตาบอดจากบัลแกเรีย ผู้ที่แม้มองไม่เห็นด้วยตา แต่กลับมองเห็นอนาคตที่ลึกกว่าผู้ใด บาบาวังก้าไม่ได้ฝากเพียงคำเตือน แต่ฝากแสงสว่างให้มนุษยชาติได้เดินตาม หากเรายังจำคำของเธอได้ และใช้มันเตือนใจทุกครั้งที่โลกเปลี่ยน เราจะไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเราจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น เข้าใจมากขึ้น และมีแสงในหัวใจมากขึ้น และนี่คือความหมายแท้จริงของปี สองพันยี่สิบหก ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลก และการตื่นรู้ของมนุษย์ทั้งหมด ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระเทวดาคุ้มครอง ขอจงท่านมีความสุข สงบสุข ร่ำรวยเงินทอง รวยความสุขตลอดปีและตลอดไป สาธุ